ฟ้ากลึมกลึมเดี๋ยวไฟก็ดับเดี๋ยวไฟก็ดับเราก็จุดเราก็จุดจุดแล้วแน่
ไฟดับในหน้ามือได้
นี่ต้องจุดแรกแล้วเฮ้ย
อ๋อระวัง
ไม่มือตัวเองเลย
น่าสงสาร
ชีวิตชีวิตเราน่าสงสารคนที่ที่จังหวัดปากใต้พี่น้องเออถ้าไขว่คว้าดับเมื่อไรเซ็ตเมื่อนั้นครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมมาตลอดเวลา
ค่ะ อืม ต้องพร้อมตลอดเวลา
นะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนกันด้วยพี่น้องก็ต้องห้าเทียน
หนึ่ง ไฟใช่
อ่าไขว่ใจเล็กขีดนะครับ
เลขคิดคือ
นี่ไขว่เช็คกันนี้เล็กขีด
อ๋อไฟเช็คนะคะ
อืมนี่เล็กขีดนะครับเอาเตรียมมาไว้
นะนะต้องมานั้นเลขคิด เตรียมเก็บไว้ใกล้ๆตัว
พอช่วงหน้าฝนอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ได้เป็นเทียนไข่เตรียมมาไว้
ค่ะ ไฟใช่
เล็กขีดไฟใช้วิทยุ
อืม
ถ้าว่าห้าสิบวิทยุเล็กๆวิทยุทรานซิสเตอร์
แบบใส่ท่านได้แบบใส่ท่านได้
อ่าแบบใต้ท่านได้เวลามีได้ได้ฟังกัน
ได้ฟังติดตามสถานการณ์
นะครับ บางสถานการณ์กับช่วงเวลาก็รายการเล่าข่าวชาวบ้านเราไม่ได้กระทบกระเทียบใครแก่เราว่าเท่านั้นเองนะครับว่าแม่เออปากใต้เราเหมือนจังหวัดทิพที่จังหวัดเมียน้อยนะครับเออาร์ก็บอกคนใต้ใช้ไฟมากเร่งวะ
ค่ะ อืม อืม
นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่าคนใต้ใช้ไฟกันมากเอาไฟคว้าไม่โปมไฟมันเลยดับใจไฟมากพอเลยเราเสื้อผ้าซี่เราก็มากมายตายเลยคนใต้เสื้อผ้าซี่ไม่รู้จักเต่าดอยแต่ว่าสิ่งที่มาพัฒนาชาวใต้เราไม่ในบ้าโอรสไกวกว่าความเร็วจุ้งคนพักอ้อชาดหรือนะครับกับช่วงแรกก็รายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับยามไส้ๆนะครับตีแปดหัวเช้าเรามาเจอกันตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่ม
เนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ายสองถึงบ่ายสามและก็ตีสองถึงตีสามสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกัน
รับชมได้ช่อง
รับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลจานชม IPM ช่องช่วงโรยยี่สิบหกนะครับ
สองสองหก
อ่าช่วงเราอาจจะดูเดือดไปสักนิดนึงเพราะเราเอาความเป็นจริงเข้าว่าเราไม่มีการมาอ้อมโคม
ค่ะ อืม
นะครับเราคนใต้พูดเรกพูดกันตรงๆอ่าเราพูดกันตรงๆเราไม่มีอ้อมเราไม่มีโคมแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็พูดไม่ได้
คนตรง ค่ะ อืมใช่แล้ว
เมื่อเราหิวข้าวเราไปจะไปกินข้าวพัดอะไรสักอย่างหนึ่งเอที่มันว่าพัดปงกะเลียนเราไปสั่งไม่ได้เดี๋ยวก็เครื่องเอานะครับมาถึงเรื่องของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ยี่สิบห้ากับเขาจัดโครงการฝึกอบรมเด็กและก็เยาวชนตามโครงการชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดครับโดยเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาครับที่อาคารกองร้อยอาวุธเบาที่สามค่ายรัตนรังสรรค์จังหวัดระนองเยาวชนจากโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาจำนวน สี่สิบสอง คนก็ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนชุมชนเข้มแข็งปลุกจิตสำนึกให้ห่วงแหนแผ่นดินเกิดโดยมีพันเอกอุทิศอนันตนานนท์รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ซึ่งการจัดโครงการนี้กับมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้ชุมชนในหมู่บ้านสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้เป็นการสร้างเสริมและก็กระชับความสัมพันธ์ต่อกันเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับความมั่นคงของชุมชนตลอดจนสามารถสนับสนุนและก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการป้องกันและก็ปราบปรามปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน และก็แนวชายแดนใต้โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้กับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านร้อยเอกสุชาติวังมะนาวนะครับหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบ ยี่สิบห้า ก็กล่าวว่าในนามโค้งพันเอกเกรียงไกรศรีรัตน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ได้มีการจัดโครงการชุมชนเข้มแข็งโดยในรอบนี้ก็มีเด็กและก็เยาวชนจำนวน สี่สิบหก คนนะครับ ตกลง สี่สิบสอง หรือ สี่สิบหก กับ สี่สิบหก นะมาเดียวตอนแรกสี่สิบสองนี่มาเพิ่มมาเดียวเพิ่งเดินเข้ามาเพิ่มอีกสองคนเห็นเลยเห็นเลยเพิ่งเดินเข้ามาเพิ่มนะครับก็เป็นกลุ่มปลาไม้ในการให้ความรู้ครั้งนี้กับซึ่งนำว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีในการปลูกฝังเด็กและก็เยาวชนให้รู้จักควงแหนแผ่นดินเกิดไม่ละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดมีจิตสำนึกในการป้องกันรักษาความมั่นคงของประเทศพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับส่วนราชการและก็สามารถสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารตามแผนป้องกันชายแดนซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งในการป้องกันปัญหาเหล่านี้และก็ยังคงเป็นการต่อต้านยาเสพติดอีกด้วย
สวัสดีครับผมร้อยเอกสุชาติวังมะนาว หัวหน้าฝ่ายกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นะครับในนามของ พันเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นะครับ การดำเนินการของ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นะครับเป็นหน่วย ป้องกันชายแดน ทางด้านจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนะครับ สำหรับแผนงานที่ ที่ที่หน่วยได้รับมอบจากหน่วยเหนือนะครับก็คือ การปฏิบัติงาน ด้านกิจการพลเรือนนะครับในพื้นที่รับผิดชอบ ในในวันนี้นะครับก็เป็น แผนงานหนึ่งในด้านกิจการพลเรือน ในพื้นที่รับผิดชอบก็คือโครงการ อบรมเยาวชนสร้างชุมชนเข้มแข็งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งมี เป้าหมายก็คือประชาชนแล้วก็เยาวชน ในพื้นที่ทั้งด้าน จังหวัดระนองและก็จังหวัดชุมพรนะครับสำหรับในในวันนี้ <coughs> ก็เป็น เยาวชนจาก โรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยา ตำบลม่วงกวงอำเภอกระเปอจังหวัดระนองนะครับจำนวน สี่สิบสอง คนซึ่งเข้ารับการอบรมนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อฝึกระเบียบวินัย ความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็ เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไป แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับก็ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการ ฝึก อบรม ทั้งทั้งในเรื่องระเบียบวินัยด้วยนะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยครับ สำหรับการ การฝึกอบรมเนี้ยนะครับก็ มีความมุ่งหมายนะครับเพื่อ ให้ เด็กๆนะครับเยาวชน มีความ ความเป็นระเบียบมีมีวินัยนะครับในตนเองแล้วก็ ให้ความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่อง ที่ไม่ที่ไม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 ่ถูกนะ
ทางด้านนางสาวสุภัตราเซฟสบายกับผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาก็กล่าวว่าโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยากับเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีนักเรียนเป็นชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่ได้นำนักเรียนของโรงเรียนมาเข้าร่วมการฝึกอบรมปลูกฝังจิตสำนึกในการมีคุณธรรมจริยธรรมโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดและก็การห่วงแหนแผ่นดินถิ่นเกิดและก็เพื่อเป็นการฝึกระเบียบวินัยของนักเรียนการอยู่รวมกันในกลุ่มของนักเรียนของโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาในครั้งนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตราเสพสบาย ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยานะคะ วันนี้ก็ได้นำนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะ ของโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยานะคะจำนวน สี่สิบสอง คนด้วยกันนะคะ มาเข้าค่ายนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อฝึกระเบียบวินัยนะคะ ประการที่สองก็เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ประการที่สามก็คือเพื่อนักเรียนเนี่ยได้รู้คุณค่าของยาเสพโทษพิษภัยของยาเสพติดนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ย ได้รู้นะคะ ได้ตระหนักนะคะ ถึงพิษภัยยาเสพติด ให้เขาได้ออกไปสู่สังคมที่ดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือการอยู่ร่วมกันนะคะ ส่งเสริมทางด้านความสามัคคีนะคะ ปลูกฝังให้กับเขาเรียนรู้ถึงความสามัคคี การอยู่ร่วมกันในกลุ่มนักเรียนทั้งหมดนะคะ เพื่อจะเขาเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนที่จะออกไปสู่สังคมนะคะ
อืมนั่นคือเรื่องของโครงการฝึกอบรมเด็กและก็เยาวชนตามโครงการชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบตียี่สิบห้ากองกำลังเทพสตรีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ต้องเอาเด็กๆเข้ามานะครับเข้ามาฝึกปลูกฝังจิตสำนึกให้เขามีการรักพวงแห่นถิ่นบ้านเกิดนะครับเพราะว่าไล่ไล่ไล่ปีที่ผ่านมาเด็กที่เขาจบการศึกษาจากระดับท้องถิ่นไปแล้วก็ก็ไปเรียนระดับสูงกันขึ้นไปเรื่อยเรียนเสร็จแล้วไม่ลบกลับมานะครับพอแม่ตับไปตับมาสร้างบ้านบนลังเดี๋ยวเต้าเต้าตั้มดอกไว้จ้ามจัน
ยี่สิบห้า ค่ะ ปลูกฝังใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับปัจจุบันนี้อยู่กับสองคนพอเต้าไม่แก่เดินขึ้นชั้นช่องไม่รอด
เพราะว่า
เพราะว่าลูกหลานไม่กลับมาบ้านเลย
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าบางที่พอเขาเรียนจบระดับที่สูงขึ้น
ก็ไปทำงาน
ก็ได้ความสุขความสบายมีงานทำที่สบายแล้วไม่กลับมาบ้านเลยบ้านตัวเองไฟฟ้าก็ดับบ่อยๆน้ำประปาก็ไม่ค่อยไหลอะไรแบบนั้นเลยเห็นว่าอย่าอยู่ดีกว่าว่ะ
ค่ะ ค่ะ เลยไปอยู่ที่อื่นซะเลย
เพราะฉะนั้นเอออยู่ที่อื่นก็เลยต้องปลูกฝังให้เด็กๆมีความ รักห่วงแหน
รักบ้านเกิด
ท้องถิ่นบ้านเกิดนะครับแล้วก็ช่วยกันในเรื่องของการดูแลปัญหาต่างๆของชุมชนตัวเอง
อืม โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด
อ่าโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดปัญหาเรื่องการก่ออาชญากรรมอะไรต่างๆเป็นต้นก็เป็นสิ่งที่ชุมชนทุกๆชุมชนควรที่จะต้องดูแลถ้าว่าเด็กๆเหล่านี้กลับเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มีความรู้
ค่ะ อืม
มีความสำนึกที่ดีต่อแผ่นดินที่เกิดแน่นอนอยู่ตรงไหนก็สบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับชุมชนไหนก็สบายถ้าหากว่ามีเยาวชนที่มีความรักหวงแหนแผ่นดินเกิดพ่อแม่ก็บ่ายใจนะครับลูกหลานเรียนจบไปแล้วกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมื่อกับเพลงกงพงเทพประโดนจำนาน
ค่ะ อืม
กลับมาแล้วมาแล้ว
อืม
มาเพื่อพัฒนาบ้านเกิดอะไรแบบนี้นะครับหรือก็มาช่วยกันพัฒนาบ้านเกิดกับพระภาคน้องๆทุกๆคนที่ไปทำงานอยู่ในต่างจังหวัดถ้าวันไหนมีโอกาสลบกลับมาบ้านเรามาช่วยกันพัฒนาด้านนอกบ้านเรากันเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะมาถึงเรื่องดีๆแล้วที่พี่น้องเกษตรกรเรานะครับเข้าไปรวมกันการแนะนำข้าวหอมมะลิซึ่งวันนี้ท่ากรการเกษตรปีใหม่และก็สหกรณ์จังหวัด
นครศรีอ่าค่ะ
นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับก็เดินสายมาแนะนำข้าวหอมมะลิถุงสำริดร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กับเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรและก็พี่น้องเกษตรกรในจังหวัดระนอง
ค่ะ
โดยทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองก็รวมเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับครั้งนี้อืม
ต้อนรับอืมนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลาเก้านาฬิกาค่ะที่ห้องประชุม
ครับ
Heritage Grand Convention สำนักงานสหกรณ์การเกษตรพีไม้จำกัดก็เดินสายลงพื้นที่มาจังหวัดระนองค่ะแล้วก็ทุกจังหวัดในโซนภาคใต้
ครับ เมื่อเดินสายเดินเดินสายลูกถุงเลยนะ
เดิน เออเดินสายแบบนั้นแหละนะคะโดยมีสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองแล้วก็กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ให้การต้อนรับและก็มีการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในส่วนนี้นะคะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองนครราชสีมาแล้วก็สหกรณ์การเกษตรพีไม้จำกัดได้นำทีมงานผู้ผลิตข้าวหอมมะลิมาสร้างเครือข่ายกลุ่มสหกรณ์แล้วก็กลุ่มภาคเกษตรภายในจังหวัดระนองในส่วนของจังหวัดระนองก็มีสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสระนอง
นะ ครับ ครับ อืม ธกส อ่า
เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าของสหกรณ์ประจำจังหวัดระนองค่ะ
กระจายสินค้า ครับ
สำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดเนี่ยของสหกรณ์การเกษตรพีไม้เป็นผลผลิตที่สหกรณ์พีไม้ผลิตขึ้นเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ภาคการขนส่งภาคเอกชนมีความปลอดภัยไร้สารพิษในส่วนของโรงซี่ก็ได้รับมาตรฐาน
ครับ พ่อค้าคนกลางอืม ครับ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งเวอร์ชัน
เก้าพันหนึ่งอ่า
สองพันแปด
เออ
ความสะอาดได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พีและ
ครับ
เอช เอ ซี ซี พี
มาตรฐานรับรองโครงการสากลครับ
นั่นแหละสามารถผลิตข้าวสารได้แปดสิบเกวียนต่อชั่วโมงซึ่งสามารถผลิตข้าวได้เพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศข้าวหอมมะลิถุงสำริดเป็นข้าวมะหอมมะลิที่ดีที่สุดของประเทศไทยแห่งอย่างหนึ่งนะคะด้วยลักษณะเม็ดเนี่ยเมล็ดข้าวที่เรียวยาวข้าวไส้หอมหนุ่มเมื่อหุ้งได้มาตรฐานข้าวหอมมะลิไทยจึงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย
โอ้โห ครับ อืม มันเร็ว ครับ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิของสหกรณ์การเกษตรผีไม้เนี่ยมีจำหน่ายทั้งข้าวหอมมะลิขัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชั้นที่สองชนิดดีพิเศษข้าวหอมมะลิพิเศษ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดดีพิเศษ
อืม
ข้าวฮักพิเศษมะลิแล้วก็รวมถึงข้าวกล้อง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิตยาอินทองนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการจากสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัด จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้นำสินค้าภายใต้แบรนด์ทุ่งสำริดนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดระนองนะคะ ได้ชิมข้าวของดี เป็นข้าวสายพันธุ์ดี สายพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ จากทุ่งสำริดเราได้รวบรวม ข้าวเปลือกจากเกษตรกรนะคะ แล้วก็สมาชิกในส่วนในของโทนทุ่งสำริด นำเมล็ดข้าวพันธุ์ดีนะคะ แล้วเข้าไปสีที่โรงสีสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัด ซึ่งเป็นโรงสีขนาด แปดสิบ เกวียนต่อวัน ได้รับรองกะระบบ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันแปด นะคะ ผ่านเครื่องจักรที่สีอันทันสมัยนะคะทำให้ได้ข้าวชนิดดีพิเศษ หอมนุ่ม อร่อย นะคะ คงความหอมจำเพาะมีกลิ่นหอมนะคะ ขอให้ท่าน ได้ช่วยกันอุดหนุนนะคะ แล้วก็ขอว่าหวังว่าเราคงเป็นคู่ค้ากัน นะคะ เราเองเราในส่วนของสหกรณ์เราอยากจะนำสินค้าที่ดีนะคะ ดีมีประโยชน์นะคะ มาไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองได้ชิมกันขอบคุณค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องของสหกรณ์การเกษตรปีใหม่และกับและก็สหกรณ์จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชที่นำข้าวหอมมะลิถุงสำริดนะครับมาเผยแพร่กับเกษตรกรบ้านเรา
อืมค่ะ แล้วก็มาสร้างเครือข่าย
โดยมาสร้างเครือข่ายในการจำหน่ายข้าวหอมมะลิซึ่งข้าวดีๆพอนี้แหละที่พี่น้องของไทยเองที่พี่น้องเกษตรกรเราผลิตเอง
ของไทยเราเอง ไม่ผ่านพอขาคนกลาง
ไม่ผ่านปกาคนกลางไม่ผ่านการจำนำ
นั่นเลย
กับใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับไอ้จำนำมันเก้งก็เป็นเต้าๆแต่ว่านี่โครงการเกษตรปีใหม่เราไม่ตั้งไปจำนำเราผลิตเสร็จแล้วก็ส่งให้พี่น้องเกษตรกรโดยตรง
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นระนองเราก็มีศูนย์การกระจายสินค้าคือสหกรณ์การเกษตรเพื่อลูกค้าธกสระนอง
หมายความว่าถ้าสนใจเนี่ยไปซื้อได้เลยที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง
อ่า สหกรณ์จังหวัดระนองก็ได้ติดต่อได้ที่ฐานศรีรัตน์สุบรรณพัฒน์ฐานสหกรณ์จังหวัดระนองศูนย์
ค่ะ
เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์
อืมอ่าค่ะ
อ่านเบอร์สหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองนะครับหรือว่าจะติดต่อกันได้ที่สหกรณ์
ธกสใช่ไหม
การเกษตรเพื่อการลูกค้าของธกสนะครับซึ่งท่านผู้จัดการเก่งนะครับในเรื่องของการกระจายสินค้าเมื่อคนก็เคยออกบังคุดของทางนครศรีธรรมราช
ค่ะ อืม
มากระจายนะครับทำไมพ่อแม่พี่น้องเขามีรายได้เพราะว่าบางที่มังคุดล้นตลาดไม่รู้จะไปขายที่ไหน
อืมค่ะ อืม ก็ต้องมีการ
ทางสหกรณ์การเกษตรเพื่อลูกค้าธกสเขาก็เลยรับมาเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ในจังหวัดระนองโอ้กระจายสินค้าก็สามารถทำรายได้กับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนมงกุฎ
พี่น้องชาวสวนมังคุดที่นครศรีธรรมราชได้
ค่ะ
พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่กับการรวมกันกับพี่น้องเครือข่ายภาคเกษตรทุกๆ
จังหวัด
จังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคใต้
อย่าไปบ้าเรื่องการเมืองมากเรื่องเราทำมาค้าขายด้วยกัน
อืม ใช
นะครับภาค่ใต้เราก็อาจจะเอาพวกปลาเค็ม
นะ
เอากะปิ
เอากุ้งแห้ง
นะครับกุ้งแห้งอะไรต่างๆลงไปแลกเปลี่ยนสินค้าเราอาจจะเอาสินค้าเขาลงไปแนะนำให้ทางเขาได้รู้จักแล้วก็กระจายของเราเขาก็เอาสินค้าเข้ามาแล้วก็มาแนะนำกระจายให้เราได้ช่วยกันจำหน่ายนี่แหละครับคือวิถีชีวิตของสากลอย่างแท้จริง
ค่ะ อืมใช่ กระจายให้เรา อืมซึ่งก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
นะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามวิถีชีวิตของสากลนะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางสหกรณ์การเกษตรพิมายและก็สหกรณ์จังหวัดนครราชสีมาสหกรณ์จังหวัดระนองโดยทานศรีรัตน์สุบรรณพัฒน์ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องของความตึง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 
ตะลึงตึงตึงเงี้ย
ตะลึงก็เห็นก็ต้องตะลึงตกใจโอ้แม่เจ้า
หมายความว่ามันคือ
มันคืออะไร what
งอ what happened
what แปลว่า
what แปลว่าอะไร happen แปลว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ อ๋อว้าวมันเกิดอะไรขึ้นโคโคนัท
<laughs> โคโคนัทคือ
โคอะครับมะพร้าวอะไรโคโคนัทนั่น
อ๋อมะพร้าว
ถ้าโคโยตี้เนี่ยไปเรื่องเออนี่ชาวบ้านตะลึงเข้าไปพบต้นพร้าวนะครับต้นพร้าวแปลกประหลาด
อ่าไม่ช้าคนละเหลืองกัน ตะลึงเรือง มีอะไรเกิดขึ้นกับต้นพร้าว แปลกคุณพื้
นะครับคือลำต้นมีขึ้นมันต้นเดียวครับแต่ว่าพอไปปลายต้น
ต้นเดียว แยกออกมา
แยกเป็นสี่ยศสี่ต้น
โอ้โห นั่นขึ้นมาได้พื้นะ
ขึ้นมาได้พลื้นี่เราไปแลตึ้งหนูหนังงงอยู่เหมือนกันนะครับที่บ้านหมาหมูใกล้ๆกับโคโคตรกระอ่ะนี่พอพูดไปตึ้งหนองนาเออเคยเล่เต้าวันที่สิบห้านี่ตึม
ค่ะ ค่ะ เอาตึมแล้วใช่ไหม
ตึมต้นพร้าวนี่รับรองตึมก็ฝากผู้ใหญ่บ้านช่วยดูแลกัน
ถึงกับฟ้าโทรหาคุณสลาโทรหาคุณสลาหยุดด้วยใช่ไหม
อย่าให้มันเนียว แต่ว่าคือแน่นอนบอกข้าววันนี้นี่คนชอบเบอร์คนบ้าห้วยบ้าเบอร์คนชอบเราก็ชอบ
ค่ะ อืม เรา
แต่เราไม่ค่อยไปแสดงออนอนะนะครับแต่ว่าตอนนี้อินบุญโซ่จองแล้วครับ
จะจองแล้วใช่ไหม
จองแล้วนี่สื่อแป้งสปริงซ่องไว้ซ่องปองใหญ่นะครับสื่อผ้าสามซี่ไว้
ถึงหาอะไรไปคูดอ่ะ
อ่าฮะ
หาอะไรไปคูด
นิ้วนิ้วเทวดาครับพอไปตึ้งกับผ้าสามซี่พุกพุกหมัดไว้อย่างดีเส้นแล้วก็พอผ้าสามซี่พุกกระถูควันกระโมงชงเช้งพนมมือแล้วก็แป้งสปริงซองเลยแล้วก็ลูบมะพร้าวจ๋า
อ๋อ ยกพนมมือ
มะพร้าวจ๋าวันนี้ออกเลยจ้าอย่าลืมบอกกันแต่ว่านายแมนเราช่างกล้องเราอีกคนหนึ่งไปจ้องต้นหวัดหน้าอยู่ลาดองค์การนู่น
ฮะอ๋อมันก็ที่ออกเข้าโดยวัดหน้านั่นใช่ไหม
เออนั่นแหละ นั่นอันนี้ไปช่องวันแล้วไม่ทุกที่
ยังไม่ทุกรอต่อไป
งวดที่แล้วเห็นบอกมาสี่ห้าหกขึ้นหนึ่งสองห้าตรงก็เป็นเต้วอ้าวไปเลยรายละเอียดกับน้องวันหน้ากับเหลืองของต้นหมากลาวแปลกประหลาด
แค่แค่ ค่ะชาวบ้านก็เกิดตะลึงตึงๆว่าคุณสลายุทธก็คืององูงองูเจอกันก็เลยงง
ครับ เนี่ยงง
<laughs> นะคะมะพร้าวแยกเป็นซี่ต้นยื่นในโคนต้นเดียวกันยืนยันว่าเกิดขึ้นเองไม่มีใครไปทำอะไร
ครับ ตามธรรมชาติ อืม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเขาบอกกันนะว่าเพราะว่าไม่เคยเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นมะละกอที่เป็นแบบนี้แต่นี่เป็นต้น
ครับ ต้นมะละกออ่ะเพราะต้นมะละกอสมัครเล่นกันบ่อย
อ่านี่เป็นต้นพร้าว
ครับนี่เปล่า
นะคะ ผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลของเราก็ได้รับแจ้งจากพี่น้องชาวบ้านนะคะว่าพบมะพร้าวประหลาดแตกต้นเป็นสี่แยกจึงได้ลงไปที่บริเวณคอคอดกระริมคลองกาบุรีหมู่ที่ซ่องตำบลมะมุอำเภอกาบุรีจังหวัดระนองเป็นเส้นทางที่
ครับ อืม ครับ
ลงไปที่คลองมีการปลูกต้นมะพร้าวตลอดเส้นทางเลยนะคะแล้วก็
อืมแต่ปรากฏว่า
พบมะพร้าวประหลาดอยู่ต้นหนึ่งมีโคนต้นสูงขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็แยกเป็นต้นย่อยเป็นสี่ต้นแต่ว่าลักษณะลำต้นเนี่ยจะเล็กกว่าต้นมะพร้าวปกติทั่วไป
อ่า ที่ต้น ครับ
รวมถึงความสูงก็จะน้อยกว่าต้นทั่วไปด้วย
อืม
นายแดงชาวบ้านมามุได้บอกว่าต้นเนี่ยเห็นมะพร้าวต้นนี้มานานแล้วซึ่งเป็นต้นมะพร้าวประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นของมันเองโดยธรรมชาติไม่มีใครไปทำอะไรมันแต่ว่ายังไม่เคยเห็นออกลูกเลย
อ่าหมายความไม่ออกลูกเพราะฉะนั้นหมายความ
ออกแต่ลำต้น
ออกแต่ลำต้น
ลูกไม่มี
ลูกไม่มีก็ชุน
สูนเลยนะคะ
เออชุนลูกอ่าแต่ว่าต้นขึ้นมานี่
และต้นนี้ยังอยู่นะ
ต้นนี้นู่นนะต้นนี้ขึ้นมานี่ต้นนี้ขึ้นมาหนึ่ง
ปะเน ถึงมา
แยกเป็นสี่ถึงก็มีลูกไม่มีชุนแน่
แยกมาสิ
หนึ่งสี่ศูนย์วันนี้พี่น้อง
ลูกไม่มีจะมีศูนย์ได้ยังไง
และลูกไม่มียังไม่ชุนเรือ
มันต้องมีศูนย์ไหมเห็นตั้งแต่ตีศูนย์เน่
เอาไม่ลูกไม่มีเห็นเลยทานแล้วชั่วคนตายจะตีกันตายเหลืองชายต้นเปล่าสี่แยกนี่แหละนะครับ
ต้นพร้าวนี่อายุเท่าไรเลยพอจะถามไหม
ไม่แน่ใจประมาณสามสี่ปี
ฮะ
ประมาณสามสี่ปีนี่
สามสี่ปีแต่ที่มันแตกนอกมานี่คือมันแตกตั้งแต่ต้นเลยวะ
แต่แต่นุ่นมันเลย
เอาไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกฟันแล้วแตกเลยนะ
ไม่จ่ายมันแตกมันเอง
แตกมันเองมันนั้นเลย โอ้มีคนมาข้อตัวเลี้ยงมั้งวะ
มันคงจะไม่ว่านะ แต่ตามธรรมดาของคนไทย
อืม อันนี้ก็คือเป็นมีอยู่ต้นเดียวเท่านี้
ต้นเดียวนี้นะ
โอเคแตกหนึ่งสองนอสามนอไม่มีไหม
ไม่มีตรงนี้
มีสี่นอสี่นอพอดีเลย
ครับสีหน้า
มันมีมันเคยมีลูกไหม
ฮะ
มันเคยมีลูกไหม
มันยังยังไม่ออนโหลเลยนะ
อ๋อยังไม่เคยออกลูกทีใช่ไหมสามสี่ปีมานี้ยังไม่มีลูกที แต่ดูแล้วต้นมันก็ไม่ค่อยสูงมา มาเทียบกับต้นอื่นที่อยู่ข้างๆ ไอ้ตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องใครอะ
ของวัด
เอาเป็นพื้นที่วัดเหรอ
หรือวัดมั่ม
อืมแล้วก็มีคนมาเที่ยว
มาเหลือแล้วตรงนี้
นะ
เป็นที่พื้นที่ของคอนกระ
ครับผม
นักท่องเที่ยวได้ก็มาตรงนี้
นั่นคือเรื่องราวของต้นพลาวแปลกประหลาด
ค่ะ
นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของบ้านหมาหมูอำเภอกระบุรี
จังหวัดระนอง
จังหวัดระนองซึ่งทีมงานเราได้รับแจ้งก็ไปตอนที่เราไปทำข้าวช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เราก็ไปชกเซ็กซุกเซ็กโดยเฉพาะนายเมนเห็นว่าคว้าไว้แล้วกันหรอกแต่ว่า
เฝ้าเลยนะ
คว้าเราจะไว้แย่งกันนายอินบุญโจ้และงานนี้นั่นกับเพราะว่านายนายเมนนุ่งคว้าต้นหวัดหน้าไว้วันสิบห้านี้ก็จะไปเหมือนกัน
ต้องแลว่าใครออกก่อน
เออแต่ว่าส่วนนายตั้มเราแปลว่าเพื่อน
ไปไปเฝ้าเลย
ไปคว้าต้นเปก้าข้างบ้านกับหมานั่นกับเป็นว่าพระอาทิตย์พระจันทร์ชิบห้าขำนั่นกับคืนพระพระพระจันทร์ขึ้นชิบห้าขำพระจันทร์เดือนเริ่มมาโหไม่โหไม่รู้ไม่รู้เลยตาตั้มจะไปใต้ต้นเพก้าแล้วก็พาสามซี่ไปถึงก็ผู้ผู้ผู้ไหวนั่นกับพอผู้ไหวเช็ดซับเรียบร้อยเช็ดแล้วก็จะทำไปที่นั่นกับพอแป้งท่าลูกแต่ว่าตอนนี้นายอินบุญโชว่ายังไงยังไงก็ขอไอ้ต้นมะพร้าวกต้นนี้ออกเหลโกนเพราะว่าได้เตรียมแป้งไว้ช่วงโป้งเร็ว
ค่ะ ค่ะ ยองไปเลยใช่ไหม แย้งกันแล้วตอนนี้แย้งกันแล้วใช่ไหม
ห้าสามสี่โอ้แยงกันแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมติดตามรับชมกันว่าต่อไปจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วในเรื่องของแปลกประหลาดเลยถ้าเราไปเจอเรารู้เราจะนำหมายฐานได้รับชมกันครับนั่นคือเรื่องราวข่าวคราวต่างๆกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านวันที่เหตุการณ์ผิดปกติในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ไฟฟ้าดับ
ค่ะ ไฟดับ
นะครับเราก็ว่าเราก็ต้องจุดเทียนกันพักนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ไฟติดแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ดับเทียนก้อนเปรี้ยงไว้ใช้ต่อเช้าแล้วเพื่อที่ดับ
ค่ะ เออเปิดดับแล้วนะ
ฮะเลยตาไฟเริ่มดับแล้วนี่นะครับพอดับเทียนนึงไฟเริ่มดับเลยนะครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาพบกับแม่กับรายการ
เดี๋ยวหน้ามืดแล้ว
เล่าข่าวชาวบ้าน
ค่ะ
โชคดีมีความสุขทุกๆฐานสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาเอาเอาไฟดับแล้วฮึฮึจุดเทียนจุดเทียนไฟดับแล้วแล้วเล่พอเราดับเดี๋ยวใจนี่ไฟดับแล้ว
เอาไฟดับจุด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 เดียว
นโยบายของกรมราชทัณฑ์สมัยก่อน ทุกๆที่หรือชุมชนต่างๆมองว่าเรือนจำเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่าเพื่อนำมาฝึกวิชาชีพกับผู้ต้องขังเสียงสะท้อนนี้ นโยบายของกรมราชทัณฑ์ได้ระงับ การที่จะให้พี่น้องผู้ต้องขังหรือว่าฝ่ายฝึกวิชาชีพไปตัดไม้ทำลายป่าแต่ให้ใช้วิธีการฝึกวิชาชีพ หลีกเลี่ยงการไปทำลายป่าโดยจัดซื้อจาก โรงไม้ที่เขาสั่งซื้อมาโดยเช่นมาเลเซียอะไรต่างๆสร้างจิตสำนึกให้ปลูกฝังจิตใจที่จะปลูกปลูกทุกสถานที่หน่วยงานไหนที่ขอแรงงานผู้ต้องขังไปเรือนจำจะสนับสนุนทุกที่นะครับเพื่อให้เขาได้มีจิตสำนึกว่าเมื่อพ้นโทษออกไปแล้วเขาจะได้มีจิตสำนึกและพูดต่อๆกับ พ่อแม่พี่น้องหรือลูกๆหลานๆต่อไปว่าป่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า